เซอร์ไพรส์มากครับสำหรับ Roadmap สัปดาห์นี้ เพราะมีประกาศล่าสุดนะครับใน patch 3.17.2 นี้จะมีโมดูลใหม่เพิ่มขึ้นมาถึง 2 อย่างด้วยกัน และทั้งสองนั้นนะครับได้ขึ้น commit เรียบร้อยแล้วด้วย หมายความว่ามันผ่านการพิจารณาและทดสอบขั้นแรกแล้วนะครับ เหลือแค่รอทดสอบ final เท่านั้น และถ้าไม่ติดปัญหาใดๆ ก็จะปล่อยลง patch แน่นอน สำหรับโมดูลแรกนะครับได้แก่ Colonial Outpost Derelict ก็จะเป็นชุมชนที่ถูกกลุ่ม Outlaw นะครับยึดครองไป ที่นี่นะฮะจะมีภารกิจให้เราได้ทำในการล่าค่าหัวด้วย จริงๆแล้วเนี่ยแผนเดิมสิ่งนี้นะครับจะเข้ามาหลังจากไพโลมานะครับ อย่างที่2นะครับได้แก่ AI Dropship and Reinforcement ก็คือการให้ AI นะครับสามารถขับยานลงจอดบนดาวได้ และภายในยานนะครับก็จะมีกองกำลังติดอาวุธลงมาทำภารกิจบนพื้นดาวได้ด้วย จากเดิมนะครับที่เคยเห็นแผนงานของCAG นะครับ AI Dropship เนี่ยมีแผนที่จะนำเข้ามาหลังจาก patch 3.18 เพราะว่าต้องให้ AI ชนิดนี้นะครับทำงานสัมพันธ์กับระบบควอนต้า แต่ที่นำเข้ามาก่อนนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะนำมาให้เราทดสอบใช้เพื่อเก็บข้อมูลของ AI และจะนำไปต่อยอดในด้านอื่นๆ เช่น Air Traffic Ground Traffic NPC Traffic อะไรแบบนี้นะครับ และในส่วนของ Progress Tracker นะครับ ก็มีสิ่งที่เซอร์ไพรส์ด้วยเหมือนกัน ก็เริ่มจาก Asteroid Facility นะครับ คือสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบใหม่ขึ้นมาในดาวนะฮะ อาคารใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้เนี่ย ก็คืออาคารสำหรับทำ Handcraft Gameplay นั่นเองนะครับ สำหรับ Vehicle นะครับ ที่ได้เพิ่มเข้ามาใน Progress Tracker ได้แก่ OB D E และ RSI Orion และที่เหนือความคาดหมายมากกว่านั้นนะครับ ก็คือ Crusader Genesis Starliner ซึ่งเมื่อในต้นปีนะฮะ ทีมงานได้บอกมานะครับว่าGenesis เนี่ยจะไม่มีแผนที่จะสร้างยานลำนี้ภายในปีนี้ แต่การที่นำเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นไปได้ 2 อย่างก็คืออาจจะเสร็จภายในปีนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแผนพัฒนาระยะยาวนะครับ ที่อาจจะเสร็จภายในปีต่อๆไปนะครับ สำหรับ Roadmap นะครับที่ขึ้นว่า Commit แล้วไม่ได้หมายความว่าโมดูลนั้นจะปล่อยให้เราได้เล่นเลยใน Server Live เป็นเพียงการบอกให้เราทราบว่าสิ่งนี้ได้รับการตรวจสอบและทดสอบไปแล้ว 90% เท่านั้น และหากการทดสอบสุดท้ายนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยให้เราได้ใช้งานกัน และที่ Roadmap นะฮะก็จะขึ้นสถานะว่า Release Progress Tracker ก็ไม่ได้หมายความว่าแผนงานการพัฒนานั้นๆ จะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้หรือปีนี้ แต่เป็นเพียงการบอกให้ทราบว่าทีมงานกำลังพัฒนาสิ่งนี้อยู่เท่านั้น และเมื่อเสร็จจาก Progress Tracker แล้วนะครับ ก็จะต้องใช้เวลา 3-4 เดือนนะครับ ถึงจะข้ามไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งก็จะเข้าสู่ Roadmap ปกติต่อไป หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ